ใจ๋ เอาใจ๋ใส่ก็ศรัทธาลูกหาบ ปายปะปอมีแผวโฮงทานของกิ๋น ลำลำเปิ้นเกียมไว้ฮับต้อนนะ ขอบคุณตี้เปิ้นมาฮ่วมกั๋นกิ๋น กิ๋นตานตานบ่ขาดตกบกพร่อง โฮงทานเปิ้นเกียมความพร้อม เลี้ยงปี้น้องคนฟัง
เอาละ ไปหื้อจ้างซอมาเด้อแม่เด้อ โอ้โห อย่างนั้น
จะไปกิ๋นกับเปิ้น เอาโฮงทานนะเจ้า
โอ้
บัดเดี่ยวโฮงทานเปิ้นก็ได้เปิดแล้ว ปี้แก้วน้องแก้วเจิญไปกิ๋นกั๋นนะ ของกิ๋นก็ดีดีลำลำ ยกเอามาตำมาเกียมกั๋นตี้หั้นนะ โฮงทานบ่ฮู้เป๋นของใผ ตึงญิงตึงจายต่างได้จูจ้วยกั๋น จิม ของกิ๋นก็นักลำ
ของกิ๋นน่ะลำลำ เปิ้นเอาแม่ละปะต้นเลี้ยงปี้เลี้ยงน้อง ตึงบ้านใก้บ้านไก๋ ไปผ่อเอาเต๊อะกะกิ่งกาญจน์นะ อยากกิ๋นอันใดเลือกเอาเต็มตี้ ตึงบ่ว่าน้ำส้มน้ำหวาน สีขาวสีดำ เป๊ปซ่าเป๊ปซี่ เอามาเลี้ยงน้องกะเอามาเลี้ยงปี้ เดี๋ยวกิ๋นกั๋นเต็มตี้ เต็มบ้าน มันก็เลี้ยงอย่าไปกิ๋นนะ
นี่อย่างเหรอ
น้ำตาลจะขึ้นอะ ของกิ๋นอะลำลำมาเปิ้นเอามาลำต้นอะกิ๋นจ๋นอิ่มต๊อง ขว้างอันนี้ไปไหนอะ เอามาเลี้ยงกั๋นสถานีใจ๋อะ บ้านใก้อะบ้านไก๋ ตึงหนุ่มมาตึงเฒ่า อยากกิ๋นอะหยัง ขอหื้อลองไปดู เปิ้นยกมาจู ก็มีนักแต่เฮา จีบ 3 โมงมานึ่งมีชาเดิก
มีตึงของเย็นก็มีตึงของฮ้อน เปิ้นเกียมไว้พร้อม เปิ้นเอามาเลี้ยงกั๋นนะ ของกิ๋นนะดีดีลำลำ เอามาเลี้ยงกั๋นก็ในงานตี้นี้ จะขอขอบคุณก็เป๋นนักหลวงหลาย ตึงญิงตึงจาย สายน้องสายปี้ มาฮ่วมกิ๋นตานวันนี้ก็ตึงน้องตึงปี้ ทำบุญ
ให้มาตานมาแล้วเฮ้ย ให้เสี้ยงก่อนเลยเฮ้ย
โอ้ บ่เสี้ยงเกินนักขนาด โอ้
เอาละ เอาเงินจ้างซอผมเลย
จะขอขอบคุณมาร่วมเป็นเจ้าภาพ จะได้ประกาศกับจูอุดหนุน วันนี้ปี้น้องก็มาร่วมทำบุญนะ ลงทุนต่อทุนไปแน่ ขอบคุณก็เป๋นนักหลวงหลาย ตึงญิงตึงจายตึงป้อขายแม่แก
เออ เข้าแถวเป๋นระเบียบเรียบร้อยเด้อ ห้ามลู่กั๋น
จริง โอ้ นี่โฮงทานไส้กรอกอะไรเอ่ย มันก็
ของกิ๋นตี้เปิ้นเอามาแจก
เจ้า
บ่ใจ้รายแรก ขอเจิญเอาไปกิ๋น มีตึงก๋วยเตี๋ยว มีตึงไอติม ขอเจิญเอาไปกิ๋น อันนี้ไส้กรอก เปิ้นเอากลับมาเลี้ยงคนหลาย กะสะแทง ใจ๋เหนือใต้ตกออก สงสัยจะลำอันนี้เป๋นไส้กรอกมันกะเน็กมายอไป
เจ้า แจกหื้อทั่วเถิงนะเจ้า บุญจะได้เถิงกั๋น บุญจะได้ไขว่กั๋น
เอามาเลี้ยงปี้กะเอามาเลี้ยงน้อง ตึงคนใหญ่ละอ่อน ขอเจิญไปกิ๋น ประกาศเรียนเจิญ ตึงจายและญิง ลากเอาความจริงละออกมาจ๋นได้ วันนี้ของกิ๋น ต๋ามตี้โฮงตานตี้เปิ้นเอามาตำ มีแผวผลไม้
โอ้ มีหลายอย่างนะเจ้า
จิม อะไรน้องแม่
มีตึงผัดหมี่ มีแผวผลไม้ เอาใจ๋ใส่เปิ้นมาฮ่วมกั๋นนา ของกิ๋นอะดีๆ ลำๆ เปิ้นมาเลี้ยงกั๋นก็ในงานว่านะ ขอบคุณเจ้าภาพโฮงตานตี้มาฮ่วมกั๋น ได้มาจูจ้วยกั๋น โฮงตานมีกั๋นหลายลำ เลี้ยงกั๋นวันค่ำมาในงาน
อีแม่ อันนี้อะหยัง ไส้กรอกได้กะ ก็ว่าเห็ดถอบ
ไส้กรอกจ้ะ
ไส้กรอก
อันนี้โฮงตานเป๋นไส้กรอก น้ำใจ๋สุดยอด เจ้าภาพเป๋นของใผ
อ๋อ ไส้กรอกแท้เฮ้ย
ตั้งเสื้อลายา เป๋นของใผนี่ก็กู้ฟังว่า วันนี้เปิ้นมาฮ่วมกั๋น กิ๋นกิ๋นตานตาน ร่วมเป๋นเจ้าภาพเก่า
ไส้กรอกอีสาน